เกิดมาสร้างบารมีแล้วก็ต้อง
สร้างบารมี
ซึ่งมีทั้งหมด
สิบทัศ
ข้อที่หนึ่งคือ
ทานบารมี
ทำไมต้องทำอ่าถามแล้วแหละ ทำไมต้องทำทานบารมีกันจ๊ะ
เพื่อจะได้รวย
อืม อืมเพราะทานบารมีเป็นบ่อเกิดแห่ง
โภคทรัพย์สมบัติ
อาโภคทรัพย์สมบัติและเป็นการเอาชนะความ
ตระหนี
ตระหนี่หวงแหนทรัพย์และความวิตกกังวลกลัวว่าจะไม่มีทรัพย์ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้างทานบารมี เพราะเรามีความเห็นที่ถูกต้องว่าชีวิต เมื่อยังไม่หมดกิเลสยังต้องเวียนว่ายแต่เกิด เราไม่เชื่อว่าตายแล้วสูญหรือชีวิตสิ้นสุดแค่เชิงตะกอน หรือชีวิตนั้นเที่ยงคือชาตินี้เป็นเศรษฐีไม่ต้องทำบุญชาติหน้าเป็นเศรษฐีอีกไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่ หรือถ้าจนชาตินี้ก็จะต้องจนไปเรื่อยๆทั้งๆที่เราทำบุญก็ไม่ใช่ นะจ๊ะ แต่เรามีความเชื่อมั่นว่า ชีวิตนี้เราเนี่ยเป็นผู้ลิขิต ใครลิใครลิขิตชีวิตของเราจ๊ะ
เรา
เราก็ลิขิตชีวิตเราเองจ้ะเศรษฐีทั้งหลายนะจ๊ะทั้งในชาตินี้และชาติในอดีตที่ผ่านมา และที่จะมีต่อไปในอนาคต ล้วนแต่สร้างมหาทานบารมีทั้งสิ้น บ้างก็ทำกับ เนื้อนาบุญในบุญญาเขต บ้างก็นอกบุญญาเขตคือทำบุญสงเคราะห์โลก ถ้าทำมากๆเขาเป็นบรมเศรษฐี ถ้าทำปานกลางก็เป็นมหาเศรษฐี ถ้าทำเล็กๆก็เป็นจุลเศรษฐี ไม่มีเว้นแม้แต่เพียงคนเดียว ที่จู่ๆแล้วบุญหล่นทับขึ้นมาเป็นจุลเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือบรมเศรษฐี ที่มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องไม่มีใครเลย ในชีวิตสังสารวัฏนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพึงสร้างทานบารมีมหาทานบารมีกันเถิดโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยโอ เป็น ช่วงจังหวะชีวิตของเราที่ดีที่เรามาเกิดในช่วงที่ยังมีพระพุทธศาสนาอยู่ ยังมีทักขิไณยบุคคลอยู่ยังมีพระรัตนตรัยอยู่ เราอย่าให้โอกาสดีๆช่วงชีวิตที่ดีของเรานี้เนี่ย มันผ่านไปกลายไปเป็นวิกฤตของชีวิต คือเกิดมาเจอแก้วแล้วไม่กำแล้วจะเกิด มาทำอะไร เมื่อเรามาเกิดเจอแก้วทั้งสามคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ ถ้าเราไม่สร้างมหาทานบารมีตอนนี้แล้วจะไปสร้างตอนไหน จะสร้างตอนที่พระพุทธศาสนาอันตรธานอย่างนั้นหรือ แม้แต่ทำเยอะก็ได้น้อย อย่างท่านอังกุระเทวบุตรเห็นไหมจ๊ะ ทำบุญอยู่ในเมืองมนุษย์ถึง สองหมื่นปีไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวในยุคที่มนุษย์อายุยืน แต่ก็ระเบียบเตาไฟตั้งโรงทานโรงครัวเนี่ย อืมแจกอาหารนี่นะจ๊ะให้แก่คนยากคนจนคนเดินทางหรือใครที่ปรารถนา อาหารเนี่ยด้วยความเบิกบานอเลิศอย่างสุดขีด ทำทุกวันอย่างนั้นเลย ไม่ขาดเลยสองหมื่นปีคูณสามร้อยหกสิบห้าวันเราไปลองคูณกันเล่นๆเออ ว่าจะสักกี่วันนะจ๊ะ ว่าท่านทำอย่างนั้นน่ะ ท่านยังได้แค่ไปเป็น เทพบุตรอยู่บนชั้นดาวดึงส์ ตอนแรกก็ดูอลังการนะจ๊ะ อลังการงานสร้างบารมีเลย นี่ โอ้รัศมีสีสันสว่างไสวจูจูมานี่ มีเทพบุตรอีกองค์ บังเกิดขึ้นบนชั้นดาวดึงส์องค์นี้สว่างกว่า ทำให้ท่านยังต้องถอยห่างไปถึงสิบสองโยชน์ โอ้ไปไกล มากๆเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปบนดาวดึงส์ด้วยกายมนุษย์หยาบ กายมหาบุรุษกายเนื้อนี่แหละ ท่านต้องการจะยกย่อง เทพบุตรใหม่ที่มาเกิด และก็ต้องการให้เทวดาทั้งหลายได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ได้นำความรู้อันนี้มาถ่ายทอดพระอานนท์แล้วก็ทุกคนในโลกได้รับทราบ ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ท่านจึงได้ถาม ไม่ต้องการให้ใครเสียหน้า ไม่ต้องการให้ใครน้อยหน้า ไม่ต้องการให้ใครล้ำหน้า นะจ๊ะแต่ให้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่ได้มองในแง่ของ เป็นเรื่องดีมองบวกหรือว่ามองลบแต่มองไปตามความจริง ที่ตัวได้กระทำอย่างไรมาก็ต้องเป็นอย่างนั้น จึงถามว่าอังกุระเทวบุตรทำไมเธอขยับไปนั่งสักไกลลิบล่ะเออ คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านอย่างเราไอ้ที่ข้างหน้าก็เยอะแต่ก่อนเธอเคยนั่งตรงนี้เนี่ย แล้วทำไมเธอขยับไปตรงโน้น เออมันแปลกไหมล่ะ เนี่ยอยู่ๆเธอก็ขยับไปนู้น แล้วเธอจะเรียกร้องอะไรว่าเอ๊ะแต่ก่อนเคยนั่งตรงนี้จะนั่งตรงนี้อีกในทุกๆงานอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่เออไม่ใช่ขอไป ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว อันนี้กรอนพาไป อืมอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าภาพ ที่วัดใดวัดหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวทำไมเธอขยับไปตรงนั้น อืม ก็เนาะ ก็ข้าพระองค์ ไม่ทราบเหมือนกัน แต่อยู่ๆก็ ออกมาใหม่มาเนี่ยรัศมีเนี่ย มันแยงตามันต้องวืดออกไปอย่างนั้นมานั่งแทนที่ตรงนี้เนี่ย อืมงั้นเธอ พึงศึกษาเอาไว้ ที่เป็นอย่างนี้เพราะ ผู้ที่มาใหม่บังเกิดใหม่บนชั้นดาวดึงส์นี่คืออินทกะเทวบุตรได้ทำบุญในเนื้อนาบุญ อืม ถูกหลักวิชาทีเดียวถูกตัวจริงพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสแล้ว ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแห่งพลังบุญอันบริสุทธิ์ พลังบุญพลังงานอันบริสุทธิ์ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ นี่ไงอินทกะเทวบุตรแค่ทัพพีเดียว ใส่ลงไปในบาตรของพระ อนุรุทธเถระพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศในทางที่มีดวงตาทิพย์ มีทิพจักขุ เป็นเลิศและเกียรตินิยมหน้านี้ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย สุดยอดต้องมาลงที่นั่น แล้วท่านมีปกติ สอดส่องเลย ดู สัตว์โลกทั้งหลายท่านชอบมองมากเลย เห็นสัตว์โลกเลยนะเวียนว่ายตายเกิดไปเกิดที่นู่นที่นี่อะไรต่างๆมันดีเหมือนกันนะ มองทะลุ ไปทุกภพภูมิเลยเนี่ย นี่ เพราะนั้นจึงมาบังเกิดขึ้นเป็นอินทกะเทวบุตร ส่วนเธอแม้ทำบุญมากก็มีปริมาณน้อย เพราะว่าเธอทำบุญกับแหล่งที่ไม่ได้เป็นเนื้อนาบุญ พลังแห่งความบริสุทธิ์ของบุญเขาไม่ค่อยจะมี เขายังมีนิวรณ์ปกครองคลุมกายอยู่ยังมีโลภะโทสะโมหะ อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆกับเอาฉลอมตักน้ำนั่นแหละ ดูลงไปในน้ำดูเยอะเพราะฉลอมใหญ่กว่าขันแต่ยกขึ้นมาอ้าวน้ำติดฉลอมนิดหน่อย ฉลอมก็คือไม้ไผ่เนี่ย ที่เขาเอามา จัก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  เป็นเป็น ตอกเล็กๆแล้วก็มาสานกัน งั้นเดี๋ยวไปอยู่สวีเดนแล้วจะลืม นี่ทำขึ้นมาแต่มันจะมีช่องว่าง จุ่มลงไปในน้ำดูเยอะพอยกขึ้นมาอ้าวนิดเดียว นั่นเหมือนกันโอ้ดูเหมือนเยอะ นะจ๊ะ สองหมื่นปีในเมืองมนุษย์คูณสามร้อยสิบห้าวันก็ตั้งเยอะแยะ แต่ว่าพอไม่ได้ถูกแหล่งเนี่ย จุ่มลงไปกี่ทีถึงไปเท่ากับจ้วงอืมจุ่มหรือจะสู้จ้วงเออ แล้วนี่ไม่ใช่จ้วงอย่างเดียวเนี่ยสูบเอาเลยเออ <laughs> นี่ น้ำขึ้นก็ให้รีบตักแต่น้ำท่วมให้สูบออกอ๋อ <laughs> ไปได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องออกแบบชีวิตของเราสร้างมหาทานบารมี แต่นั้นเราควรแผ่วไหม
ไม่